ค่ะ ท่านผอค่ะ อยากให้ท่านผอฉายภาพรวมของสถานการณ์น้ำในขณะนี้ก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อในในภาพรวมนะครับในภาพรวมของ แหล่งน้ำทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับณวันนี้เลยนะครับก็จะมาน้ำเก็บกักทั่วประเทศเลยนะครับประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ ล้าน หรือคิดเป็นประมาณสัก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนิดนึงครับว่าแล้งหน้าเนี่ยเราก็จะมีปริมาณน้ำใช้อย่างเพียงพอน่าจะจากการคาดการณ์ณวันนี้นะครับน่าจะไม่ขาดแคลนในช่วงฤดูแล้งปีหน้าครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังช่วงนี้มันยังเป็นช่วงต้นฤดูฝนอยู่นะครับ
ค่ะ
ช่วงต้นฤดูฝนซึ่งจากการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ในช่วงวันนี้นะครับก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศ ต่ำในในใน ทะเลจีนใต้ตอนบนอันนี้ก็จะทำให้เกิดฝน แล้วก็ในช่วงวันที่หกถึงวันที่แปดเนี่ย
ครับ
ก็จะมีฝนเข้ามาอีกครับในในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกันครับตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับซึ่ง
ครับ ฮะ
ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยท่านก็สั่งการให้สทนชมาบูรณาการเป็นหน่วยขึ้นมาในการเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำใน ต่างๆในแม่น้ำ ทุกสายของประเทศนะครับเราตอนนี้สทนชเนี่ยเราพบว่ามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ณปัจจุบันเลยนะครับที่สูงเกินกว่าเกณฑ์เก็บกักคือปกติอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราจะมีเกณฑ์เก็บกักนะครับเราเรียกว่ารูเคิร์ฟนะเป็นเกณฑ์เก็บกักเอาไว้ควบคุมนะครับตอนนี้ก็จะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับของประเทศไทยเกินหลักเกินเกณฑ์เก็บกักไปเจ็ดแห่งซึ่งเราก็แจ้งหน่วยงานต่างๆนะครับให้ทำการบริหารจัดการให้อยู่ในเกณฑ์แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพภาพรวมนะครับโดย
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างไรก็ตามเนี่ย เรายังคาดการณ์ต่อนะครับคือคือการทำงานณปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำงานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราคาดการณ์ต่อถึงสิ้นฤดูเลย ที่ฤดูฝนหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ครับ
เรายังคาดการณ์ว่าไอ้แหล่งน้ำเจ็ดแห่งขนาดใหญ่เจ็ดแห่งที่เราต้องเฝ้าระวังตอนนี้และมีการบริหารจัดการ ในอีกเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีถึงสิบสามแห่งซึ่งจะเพิ่มขึ้นมาอันนี้เราก็แจ้งเตือนให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปเฝ้าระวังแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับว่า
ครับ
สถานการณ์น้ำนะครับสถานการณ์น้ำในประเทศไทยปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเกินเก็บกักอยู่บ้างพอสมควรส่วนแม่น้ำนะครับน้ำในแม่น้ำณปัจจุบันนี้ก็จะมีล้นตลิ่งอยู่แห่งเดียวนะครับที่นครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับส่วนที่อื่นเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ทางกรมชลประทานก็มีการลดการระบายน้ำแล้วนะครับเหลือวันนี้เหลืออยู่ที่ประมาณห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมที่เคย
ครับ อืม ครับ
พันหนึ่งร้อยนะครับพันหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะทำให้มีผลกระทบในที่ลุ่มต่ำของอยุธยาและแถวโผงเพงบางบาน
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็กลับคืนสู่ภาพภาวะปกติหมดแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นภาพรวมครับ
อ๋อ ครับ ครับ อ่างเก็บน้ำที่นครราชสีมาล่ะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ณ ตอนนี้นี่มีการปรับลดลงมาบ้างแล้วไหมครับ
ครับในก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับอันนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่คืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเนี่ยก็จะมี
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เกินระดับเก็บกักค่อนข้างจะหลายแห่งทั่วประเทศไทยนะครับเพราะอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่
อืม
สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบห้า แห่งนะครับอันเนี้ยเราก็ แจ้งเตือนแล้วก็บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆแล้วว่า
ครับ
ช่วงนี้ที่ฝนมันเริ่มเบาลงก็ให้เริ่มทยอยระบายน้ำออกแต่ว่าการระบายน้ำออกไม่ใช่ล้นสปิลเวย์นะครับ
ครับ
คือค่อยๆบริหารจัดการระบายออกเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบด้านท้าย นะครับโดยอย่างยกตัวอย่างเช่นภาคอีสานที่นครราชสีมาเมื่อวานเมื่อวานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ไปบูรณาการกับทุกหน่วยงานนะครับไปดูที่เขื่อนพิมายเขื่อนพิมายนี่ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนะครับเป็นเขื่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็พยายามจะระบายน้ำออกไปอันนี้น้ำไม่ล้นตลิ่งเพียงแต่ว่าน้ำที่ผ่านเขื่อนพิมายไปเนี่ยมันเป็นท่วมที่ลุ่มต่ำนะครับริมแม่น้ำนะครับซึ่งมันเป็นที่ต่ำเหมือนโผงเพงบางมาอย่างเงี้ยครับก็จะท่วมประมาณสักพันไร่เท่านั้นเองซึ่งตอนนี้กำลัง
อืม ครับ
ทยอยที่จะเอาน้ำออกจากพื้นที่นาของเกษตรกร